โบว์ มิกค์โพสต์ภาพนี้รีเทิร์นแล้ว โซเชียลจับพิรุธความบังเอิญที่เหมือนตั้งใจ โบเมลดาโพสต์ภาพนี้แฟนคลับลุ้นรีเทิร์นมิกค์ทองระย้าทำเอาแฟนคลับใจคอไม่ดีเลยค่ะ เมื่อนางเอกสาวโบเมลดาสุดสี ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับความเป็นโสดในภาษาอังกฤษว่า "Being single is smarter than being the wrong relationship" แปลได้ว่าการเป็นโสดฉลาดกว่าการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผิด หลังจากที่ทั้งคู่ได้ออกมายอมรับแล้วว่า เลิกรากันเป็นที่เรียบร้อย เหลือเพียงความสัมพันธ์ของพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้น แต่หลังจากที่สาวโบได้ออกมาประกาศว่า เธอโสดแบบสวยๆ ก็มีหนุ่มมาขายขนมจีบไม่เว้นวัน โสดแล้วเนื้อหอมสุดๆสำหรับนางเอกสาวโบเมลดา หลังจากเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มมิกค์ทองระย้า ก็มีข่าวซุบซิบกันมาลือให้แซดว่ามีหนุ่มๆรุมขายขนมจีบกันเพียบ อย่างล่าสุดก็มีหนุ่มนักร้องโลมอาสยาม ได้สารภาพรักความในใจผ่านทางเพลงเมลดา เพื่อจะสื่อถึงนางเอกคนสวย โดยมีเนื้อหาว่า แอบรักสาวเจ้ามานาน สุดช้ำที่เห็นเธอเสียใจ เพราะผู้ชายคนนั้น ฉันจะขออยู่ตรงนี้และเป็นกำลังใจให้เสมอ แม้จะรู้ว่าเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แต่ล่าสุดเพจดังเจ๊มอย 108 ได้เผยภาพชวนคิดเอ๊ะ ยังไงซิเมื่อเข้าไปดู IG Story ของโบมิก กลับเป็นภาพท้องฟ้ายามเย็นเหมือนกัน โดยเพจระบุเอาไว้ว่า เดี๋ยวจะตีนะโบมิก ลง IG Story ขายกันเชียว ต้องการอะไร อ๋อ บังเอิญกันแหละ มั่นใจ ถึงเสาจะเป็นคนละต้น แต่ใจตรงกันเชียวนะ <laughs> ฉันห่วงนะ ห้ามคิดอะไรแยกย้าย ขณะที่ชาวโซเชียลขาเผือกขาเมาส์ก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ หรือว่างานนี้เราจะต้องหอนกันอีกรอบ เตรียมอาหารหมาให้พร้อมว่าสั้น ขณะเดียวกันบางคนก็บอกว่าสาวโบเป็นคนที่ชอบโพสต์ภาพท้องฟ้าเป็นประจำ แต่สาวมิกนานๆทีถึงจะโพสต์ครั้งหนึ่ง หลายคนก็เชียร์ทั้งคู่จะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่า งานนี้คงต้องลุ้นกันไปแหละค่ะ และส่วนคู่นั้นจะได้กลับมาคืนดีกันจริงๆไหม เพราะทั้งคู่ก็ดูรักกันดีกันมาโดยตลอด ได้แต่ลุ้นแหละค่ะ เชื่อว่ามีแฟนคลับจำนวนมากเช่นกัน ที่รอให้ทั้งคู่กลับมาคบหากันอีกครั้ง